ตู้ทึบ4ประตูหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับผมลูกค้าท่านไหนมาก็ต้องสั่งนะพลาดไม่ได้เลยกับท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดไปรวบเป็นไงพี่งาน
ที่เลยการคน
กันฝนพอดีเลย สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับวันนี้มาส่งงานนะครับผมตู้ทึบ4ประตูหัวซิ่งท้ายซิ่งนะครับผมตู้ทึบทั่วไปนะครับตอนเดี่ยวหรือว่ารถแคปนี่เราเห็นหัวซิ่งกันเยอะแล้ววันนี้มา4ประตูกันบ้างนี่สูง1.40 เมตรจากพื้นกระบะนะใบนี้ นี่ จับทรงให้หล่อๆเลยนะครับมาดูท้ายกันนี่ครับความเนียนความตึงตึงเปี้ยพลาดไม่ได้เลยกับท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนมาก็ต้องสั่งนะบอกเลยนะครับท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อนี่ใบนี้เป็นประตูเปิดยกนะครับเป็นโช้คไฮดรอลิกหรือว่าโช้คลมนั่นแหละโช้คแก๊ส เปิดไป ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะ ดูอันนี้มันสามารถแบบว่าป้องกันฝนได้ระดับหนึ่งนะครับผม โอ้ปิดแรงจัง <laughs> นี่ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ครับขอบคุณมากครับพี่เป็นไงพี่งาน
ที่เลยการคน
กันฝนพอดีเลย <laughs> ดีเนาะงานเนาะดีเนาะ
ตามอยู่ติดตาม
ติดตามอยู่ใช่ไหม
ก็อยากได้ของสูง
ครับทรงกำลังดีเลยเพราะรถพี่จะสูงอยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณพี่มากครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับฝากกดติดตามนะครับ TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับชอบแบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ ไปแล้วหล่อๆ ขอบคุณมากครับ นี่